มีตาให้หนู มาแล้วลูกจ้า ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ โอ้ ที่หนูอยากได้
นี่ก็อยากได้ตุ๊กตา
ที่ซึมหมีซอ ซึมหมีตา ผสมทีเร็กซ์ ผสมร่างกับทีเร็กซ์นะ
แล้วพลังใหญ่เฉย
ใหญ่สามารถใช้งานได้ ใช้กับสัตว์เท่านั้น
นารถทีเดียวตายอ่ะ มันมีพลังตัวใหญ่อะ แล้วก็มีพลังที่สองด้วยอะ
ไอ้พวกลองใช้พลังใหญ่กับมัน
ไอ้มันกดเหรอ
ไม่ใช่ ใช้พลังใหญ่แล้วก็กดไปตัวที่นั้น มันก็ใหญ่จะถูกควบคุม
แล้วกดใหม่ เย่ เชี่ย เรื่องนี้
ไม่ใช่ลองใช้พลัง
ไม่ใช่ใหญ่ เขาจะกินมัน ใช่ไงวะ ยายมีการหมดปะ
มีสิ
โอ้โห สวยจังเลย เลือดกูก็เยอะซะด้วย
มันเข้าเขตดินไม่ได้
นี่ ชุมชน
จะกดไปที่ชุมชนทำไม มีอะไรเนี่ย จะดูว่าที่หนูอยากได้